ขนุนเริ่มแต่งตรงไหนก่อนอะของเพลงนี้
คือตอนเริ่มแต่งอ่ะเราก็จะยังไม่ยุ่งกับโปรแกรม
อ่า
เท่าไหร่อาจจะเปิดทิ้งไว้แล้วก็ ใช้เสียงในนี้ในโปรแกรมเฉยๆแต่ว่านี่เราก็จะใช้เปียโน
อ่า
คือปกติแล้วอ่ะเราไม่ได้แต่งเพลงด้วยเปียโนก่อนทุกครั้งแต่ว่าด้วยเพลงนี้เรารู้สึกว่ามันแบบ อยากจะแต่งด้วยเครื่องดนตรีที่เราแบบเรา relate กับมันไปแล้วอ่ะ
อือหือ
ก็เลยแบบว่าแต่งด้วยอันนี้ก่อนแล้วก็ลองเล่นอะไรมา ก็เริ่มเล่นอันเนี้ย นั่นแหละก็คือโน้ตนี้ ใช่แล้วก็
อืม
ให้มันอยู่ไปทั้งเพลงเลยคือไม่ตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะให้มันอยู่ไปทั้งเพลงหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังต้องอยู่เป็นพื้นอะไรสักอย่างของเพลงเข้ามา
อืม อือหือ อ่า
แล้วทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากได้เสียงสตริงนั่นแหละ
อือหือ
คือทั้งหมดเนี่ยเครื่องดนตรีทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่ได้มาทีเดียวในตอนแรกมันจะค่อยๆมา
อ๋อโอเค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 
<laughs> คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราแต่งกับเครื่องอะไรบ้างคือมาแบบโอเคอะไรมาก่อนแล้วอยากใส่อยากหยอดอะไรเอางั้นเลย
อือหือ อืม
ใช่แล้วเราก็ คือปกติแล้วเนี่ยมันจะเล่นเปียโนแล้วก็จะมีการร้องเพลงออกมาก่อน
อ่าฮะ
โดยเมโลดี้เนี่ยไม่ทราบว่ามันมาจากไหนเหมือนกันเนี่ยมันจะมาแบบฟู่เข้ามา
เป็น phenomenon ที่เกิดขึ้นเข้ามา อะไรอย่างนั้น
<laughs> ชอบโอเค
โอเคโอเค
ก็รู้สึกว่าเล่นอันเนี้ยตึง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 เนี่ยสมมติเราปิดเสียงอันเนี้ยปิดเสียงไวโอลินก่อนปิดเสียงสตริงก่อนเนี่ย เราก็ค่อยร้องอ่ะ เราได้แค่นี้ไหมโอ้ยเท่จังเลยชอบ
อืม อ่า อ๋อคือเปิดอันนี้แล้วก็ร้องร้องเลยใช่ไหมร้องเป็นเมโลดี้
แต่ส่วนใหญ่ก็ใช่เปิดอันนี้แล้วก็แบบร้องแต่อาจจะร้องในใจหรืออะไรก็ว่าไปรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากได้อะไรเงี้ยอยากได้โน้ตนี้แล้วแบบอ้าวท่อนนี้จบแล้วไงต่อแล้วอัน
อืม อืม อืม
ต่อมาเนี่ยมันมายังไงอันเนี้ย มันก็คือเป็นเมโลดี้เมื่อกี้ที่ใส่เสียงประสานเข้าไปเพื่อให้มันมีอะไรค่อยๆเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็มีเสียงเชลโลด้วยเนี่ย เชลโลเนี่ยเล่นเมโลดี้เมื่อกี้เลย
อ่า
ใช่ โอเค แล้วก็หลังจากเนี้ยก็คือไปเองแล้วไปตามใช่แต่ว่าก่อนที่มันจะมาถึงตรงเนี้ยนะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะแต่งได้ถึงประมาณแบบนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้มาทีเดียวตู้มเวลาเราแต่งเพลงอ่ะ
อืม อ่า
ใช่ไหมอย่างที่แบบทราบกัน
อืมใช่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  ใช่
บางทีปิดเลย ปิดเลยแล้วก็ <laughs> เบาออกมาใส่ให้ตัวเองฟังหรือไม่อัดด้วยมือถือก็ได้ถ้าขี้เกียจใช่ไหมแล้วก็ไปวิ่ง
อืม อืม
ไปวิ่งไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้
อ่า
ดึงตัวเองออกมาเป็นผู้ฟัง
อ่า
ได้ดึงตัวเองออกมาเป็นผู้ฟังแล้วก็แบบอ๋อเราค่อยแต่งต่อแล้วตอนการแต่งต่อมันอาจจะเกิดจากตอนอาบน้ำหรือว่าตอนที่วิ่งก็ได้แล้วก็อัดใส่มือถือเนี้ยธรรมดาเลย
อืม เออน่าสนใจ
แล้ววันถัดมาค่อยกลับมาที่คอมพิวเตอร์ขึ้น
เออมันช่วยแก้ปัญหาเวลาแต่งเพลงไม่ออกได้ดีเลยนะวิธีที่ขนุนเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย
ใช่แล้วปกติก็ใช้วิธีนี้ด้วยป่ะคะว่ายังไง
ถ้าสมมติบางทีเราแต่งแล้วแบบคิดไม่ออกจริงๆคือเราก็จะหยุดแต่งเลยแล้วเราก็จะไปทำอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวอ่ะไปวิ่งไปทำอย่างอื่นเลยแต่ว่าไม่ได้ทำเหมือนขนุนที่เอาที่เบาสมาแล้วมาฟังต่อแต่แบบเราไม่ฟังเลยเราไปทำอย่างอื่นเลย
อืม
แล้วตื่นมาตอนเช้ามันก็มาเองอะไรอย่างเงี้ย
เผื่อ เออเอออันนั้นก็ได้เหมือนกันอันนั้นก็ดีเหมือนกันใช่ใช่
เดี๋ยวอาจจะไปลองทำวิธีขนุนดูดูว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเค
เออ อ่ะแล้วต่อจากนั้นใช่ไหมเมื่อเรากลับมาที่คอมแล้วในตอนเช้า
อือฮึ อ่า
มันก็จะเริ่มแบบเอ้ยมีอะไรแล้วเราก็เริ่มเติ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 มพอเติมไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเริ่มเอามาแล้ว woodwind มาแล้ว
อืม